รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ LineID แอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะเราพบกันเป็นประจำนะฮะทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงครึ่งนะฮะมานั่งอยู่หน้าจอททบห้าเลยค่ะเราจะมารับรู้นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะฮะจะได้เท่าทันเรื่องของมิจฉาชีพตลอดจนภัยต่างๆนะฮะบอกต่อๆกันไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมเราอยากให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะแล้วก็วันนี้ค่ะมีประเด็นที่จะต้องช่วยเหลือกันนะฮะอย่างประเด็นประเด็นแรกนะฮะก็คือมีในส่วนนะฮะของคุณป้าค่ะถูกหลอกชวนเล่นหุ้นนะคะใช้ระยะเวลาเรียกได้ว่าไม่เกินสามไม่ไม่ถึงสามอาทิตย์นะฮะหมดไปเกือบ สามแสน บาทนะฮะวันนี้เดี๋ยวคุณป้ามาอยู่ในรายการของเราสนามเป้าบรรเทาทุกข์คุณป้าจะเล่าให้ฟังเลยว่ามิจฉาชีพอ่ะมันหลอกยังไงนะคะส่วนเรื่องที่สองนะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นเรื่องของการร้องเรียนค่ะโรงพยาบาลวินิจฉัยโรคผิดนะคะแล้วก็ให้การรักษาล่าช้าจนทำให้คนไข้เสียชีวิตหลายรายเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้ต้องมาคุยว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะจะช่วยเหลือกันอย่างไรแล้วก็ต่อไปก็เป็นประเด็นที่ไม่ค่อยหาได้ง่ายนะฮะท่านผู้ชมโดยส่วนมากเราจะเจอประเด็นลูกหนี้มาร้องเรียนนะฮะว่าเนี่ยถูกเจ้าหนี้ทวงเงินต่างๆนานาแต่วันนี้เจ้าหนี้มาร้องเรียนค่ะลูกหนี้นะฮะไม่ยอมคืนเงินต้นสักทีนะฮะเรื่องนี้พูดคุยกันในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์แน่รวมถึงในส่วนของปรึกษาข้อกฎหมายนะฮะก็จะมีกรณีคุณแม่บอกว่าลูกชายค่ะไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นแต่แม่อยากอยู่บ้านหลังนี้จนตายติดตามได้นะคะในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ซึ่งในรายการของเรานะคะเราก็ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งค่ะจากสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะส่งอาจารย์ทนายความนะคะมาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับเราซึ่งวันนี้ก็มีนะคะท่านอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีมาช่วยท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ฉัตรประพลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องประชาชนขอความช่วยเหลือเราได้นะอาจารย์นะ
ครับ ก็ถ้าจะขอความช่วยเหลือนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้าห้าห้าหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า เก้าห้าห้าสอง และ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า เก้าห้าห้าสาม โทรมาได้ทั้ง สาม เบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะจะได้ช่วยเหลือกันนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่างที่เรียนให้ทราบนะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ
เรามีเสื้อยืดสนามเป้าบรรเทาทุกข์มาแจกแล้วก็เสื้อยืดนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าแฟนรายการทำมาให้ด้วยนะฮะ หนึ่งพัน ตัวนะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะที่ที่
ครับ
ให้เกียรติแล้วก็
ใจดีมีน้ำใจครับ
ชอบรายการเรานะฮะ มอบเสื้อมาให้พันตัวเราก็แบ่งให้ท่านผู้ชมนะวันละยี่สิบตัวฉะนั้นใครที่อยากได้เสื้อยืดนะฮะส่งฟรีถึงบ้านเลยง่ายๆนะฮะติดตามที่แฟนเพจสนามเป้าบรรเทาทุกข์แล้วก็ ทักทายกันเข้ามาส่งความคิดเห็นก็ได้ส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาก็ได้ให้กำลังใจคุณป้าก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราส่งเสื้อยืดไปให้สำหรับผู้โชคดียี่สิบท่านจากการสุ่มของเรานะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะท่านผู้ชมคะสำหรับคุณป้านะฮะที่มาพูดคุยกับเราในรายการปุ๊กขออนุญาตเรียกป้าตุ๊กเลยแล้วกันนะคะป้าตุ๊กคะสวัสดีค่ะ นะฮะเดี๋ยวอาจารย์ฉัตรประพลจะได้ช่วยด้วยนะป้าตุ๊กถามป้าตุ๊กหน่อยนะฮะที่ป้าตุ๊กเนี่ยไปเจอมิจฉาชีพนะเราใช้คำว่ามิจฉาชีพได้เลยนะฮะตอนนี้ไปเจอมิจฉาชีพรายนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะเดือนไหนคะป้าตุ๊กคะ
ครับ
ประมาณ ประมาณปลายเดือนพฤษภา
ปลายเดือนพฤษภา
ค่ะ
และป้าตุ๊กรู้จักเขาได้ยังไง
รู้จักกัน เขาสมัครมาเป็นเพื่อน
ผ่านทาง
ทางเฟซ
อ๋อสมัครมาเป็นเพื่อนผ่านทางเฟซ
อืมทักมาเป็นเพื่อนทาง Messenger อา
แล้วแล้วน้าตุ๊กไปรับเขามาเป็นเพื่อนไปแชทคุยกับเขาได้ยังไงคะ
ก็ ก็คุยธรรมดาเหมือน ท ทักทาย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็หยุดคุยกับเขาสักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็คุยมาว่าหายไปไหน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขา เอ่อแล้วก็เขาก็ว่าขอเล่น LINE ได้ไหม เราก็ว่าได้ไม่เป็นไร เพราะคุยกันแล้ว
จ้ะอืม
แล้วดูท่าทางแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี
เขาก็พูดจาดีอยู่
ดี อ่าแล้วก็
อ๋อ แล้วนำไปสู่การชวนลงทุนนะฮะไปเล่นหุ้นได้ยังไงคะ
ก็ ถ้า ถ้าจะ จะโทษเขาทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่า เราดัน ท เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ประเทศลาว เขา ม พ่อเขาป่วย เขามาดูกิจการโรงแรมให้พ่อเขาที่ประเทศลาว
อ๋อ
เขาจบโรงเรียน เอ่อ ราชภัฏพระนคร
อ๋อเขาว่าอย่างนั้นอืมค่ะ
ค่ะ เขาว่าอย่างงั้น แล้วตอนนี้เสร็จ เอ่อ ก็เราอะคิดว่าจะไป ไม่เคยไปหลวงพระบางเนาะ
ค่ะ
ครับ
จะ คงจะได้ให้เขาบริการ
เอาเป็นเพื่อนไว้มีเพื่อนต่างประเทศเผื่อไปเที่ยวหากัน
พาเที่ยว เที่ยวเอ่อ ไม่ไม่ คือไม่เคยไปหลวงพระบางเลย ก็
ครับ
ก็คุย คุยเสร็จตอนนี้เราน่ะเป็น ถ้าโทษเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้
อืม
เราดันทะลึ่งไปถามว่าทองที่ลาวน่ะบาทเท่าไร เพราะประเทศ
ทองคำเหรอคะน้าตุ๊กอืม
ค่ะ เพราะประเทศเรามันบาทหนึ่ง สี่หมื่น กว่า
ค่ะ
เราก็อยากรู้ว่าถ้าข้าง ๆ บ้านถูก เราก็จะได้ซื้อ
ถ้าทางเราถูกกว่าจะได้ไปซื้อเขาอ๋อแล้วยังไงคะ
แล้วก็เขาก็เลย ส เล่นเลย ชวนนี่เล่น ล เล่นอย่างงี้เลย
ชวนเทรดทอง
ค่ะ เทรดทค่ะ
หุ้นทอง อ๋อแล้วแล้วเขาให้เราลงทุนยังไงคะ
โอ้ซื้อหุ้นทีหนึ่งก็เป็นเป็นหมื่นนะคะ
เป็นหมื่นบาท
เป็นหมื่นหมื่นเลย
อ๋อ แล้วโอนเงินเข้าเข้าบัญชีไหนเป็นบริษัทหรือเป็นใคร
ไม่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 เข้าบัญชีบัญชีเขาเป็นบัญชีรูปบริษัท
อ๋อ เป็นบัญชีรูปแบบบริษัท
อืมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีให้ดูอยู่ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าโดยรวม
อาครับ
แล้วพอโอนเงินเนี่ยครั้งแรกนะฮะ โอนไปเท่าไหร่คะ
จำไม่ได้หลายหมื่นอยู่
เป็นหลักหมื่น
อ่ะ
แล้วได้คืนมาบ้างไหมคะ
ก็ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองถึงถึงถอนหุ้นมาได้
อ่ะแล้วได้กำไรถ้าอ่ะลงไป
ได้กำไรได้กำไร
ได้กำไร หลักพันหรือหลักหมื่นคะ
หลักหมื่นค่ะ
ฮะ ได้กำไรเป็นหลักหมื่นเลย
หลัก ค่ะ
ได้จริง
แล้ว ค่ะ แล้วเสร็จพอรอบที่สามเขาก็บอกให้ลงเพิ่ม
อืม
แพงมากเลยประมาณ เกือบ เกือบแสนน่ะแต่ว่า
อืม
แล้ว
โอ้เราสู้ไม่ไหวเพราะว่า
นาตุ๊กไม่สู้
ไม่สู้ก็เขาบอกผ่อนก็ได้เราก็เอาเท่าไหร่เราก็ได้มาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เลยซื้อไปเพิ่มอีก
อืม
จำไม่ได้
มีการให้ผ่อนผ่อนเทรดทองด้วย
<laughs>
ผ่อนหุ้น ผ่อนซื้อหุ้น
อ๋อแล้วแล้วในครั้งที่สองครั้งที่สามที่เราโอนเงินนี่ยังเป็นบัญชีเดิมไหมคะ
ไม่ใช่ คนละบัญชี
อ่ะแล้วเรา
อืม
เราถามเขาไหมว่าอ้าวทำไมเปลี่ยนบัญชีให้โอนเงินล่ะได้ถามไหมคะ
ไม่เคยถามเพราะไม่ได้เขาไม่ได้ข้องใจอะไรเลย
ไม่ได้ข้องใจเพราะเราได้เงินจริง
ค่ะ
อ่ะแล้วพอเราโอนไปครั้งที่สามโดยลักษณะของการผ่อนนะนะฮะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาก็ เขาก็สอนเขาจะสอนเราทำไม่เป็นเพราะว่าเขาจะมีกราฟกราฟอยู่แล้วเขาจะดูให้แล้วบอกว่าให้จิ้มตรงนี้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 เงินมันก็ได้กำไรประมาณ
ค่ะ
สองพัน สามพันดอลลาร์หรือจำไม่ได้อะ
กำไรโอ้โหกำไร สามพัน ดอลลาร์นี่เยอะนะฮะ สองพัน สามพัน ดอลลาร์นี่เยอะนะฮะ
แล้ว เราถอนเราถอนเราถอนแค่ กี่ดอลลาร์ก็ไม่รู้ก็ได้มาหมื่นเก้า
ถอนได้จริงด้วย
ค่ะ
อ๋อเลยจ้ะ
เขาโอนเขาโอนเข้าบัญชีเลยแล้วต้อง
วิธีการถอน ถอนยังไงอะครับขั้นตอนการถอน
เขาเขาเขาให้เราส่งเอ่อเลขที่บัญชี
อา
แล้วเอ่อเลขที่บัญชีธนาคารเขาก็โอนให้
ครับ
แต่ไม่ใช่ตัวเขานะเป็นในรูปบริษัท
อืม ครับ ครับ
แล้ว
อืมฮึ
พอหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า อยากเป็น วี ไอ พี ไหม
อ่า
ถ้า วี ไอพี
ค่ะ
เนี่ยของเขาเนี่ยเขาลงไปแล้ว เป็นล้านค่ะ
อืม ครับ
เป็นล้านเราบอกเราสู้ไม่ไหวเราสู้ไม่ไหวหรอก พอไม่สู้ไม่ไหวแล้วเขาเอาผ่อนเขาจะร่วมด้วย พี่ก็ออกแค่
เขาจะช่วยด้วย
อ่าพี่ก็ออกแค่
อืม
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ครับ
อ๋อแล้วแล้วนาตุ๊กเอาไหม
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาแต่ตอนนี้เงินเราค้างอยู่กับเขาประมาณสักกี่แสนพอมาถึงสถานการณ์ตอนนี้แล้วอะค่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามแสน
ไม่ต่ำกว่าสามแสน
อืม
เออไม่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 ต่ำกว่าสองแสนดีกว่า
แล้ว ไม่ต่ำกว่าสองแสน
ตอนนี้แต่ครั้งหลังเนี่ยเขาบอกว่า คือเขาจะบอกว่า พอเขาเล่นเล่นไปแล้ว เขาเล่นให้เราเราก็ เราแล้วเขาให้เราเปิดดูว่าเราหุ้นเราเราเราเล่นไปนะได้เท่าไหร่ได้เก้าพัน ก็พันเท่าไหร่ดอลลาร์
ก็พันดอลลาร์อืมก็พันดอลลาร์
เราก็ว่า คือเราก็บอกว่าพอแล้วมั้งไม่เอาหรอกพี่ไม่ใช่คนละโมก
อืม
พอแล้วล่ะแล้วเสร็จนี้งั้นขอถอนแต่วันนั้นเราเดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพก็เลยไม่มีเวลาถอนพอวันรุ่งขึ้นถอนปุ๊บเราแอบทำ มันก็บอกว่าชื่อนี้ไม่มีในบัญชี
เอาแล้วอืม
อืมโปรแตกตรงนี้ครับ
แล้ว
แล้วพี่ก็เลยโทรไปต่อว่าป้าตุ๊กก็โทรไปต่อว่าเขาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาทำให้เขาก็ให้เราเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่าให้ซื้ออีก ตอนนี้ตอน
หลอกให้เราจ่ายเงินอีกอืม
เออตอนนี้แหละหนัง กี่หมื่นนะห้าหมื่น
ห้าหมื่นดอลลาร์
ห้าหมื่นบาท
อ๋อห้าหมื่น
คือคือไม่รู้กี่กี่ดอลลาร์จำไม่ได้แล้วแต่รู้ประมาณ
อืม แล้วอะไรที่ทำให้น้าตุ๊กเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยโดนหลอกแล้วนะเนี่ยรู้ได้ยังไงหรือมีคนมาบอกหรืออะไรที่เป็นสัญญาณ
ไม่ไม่ใช่ มันมันคือพอพอเขาบอกว่า พอเราถอนเราได้เก้าพันดอลลาร์ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ว่าเราขอถอนได้ไหมก็ได้ก็ถอนไป มันก็บอกว่าคุณต้องชำระ ภาษีก่อน
ชำระค่าภาษีค่ะท่านผู้ชมคะ
ชำระภาษี
อืม
ประมาณห้าหมื่นกว่า
ค่ะ
เราก็ยอมนะเพราะตอนนั้น
โอนให้เขาอีกเหรอคะ
ไม่ใช่โอนให้คนนี้นะโอนให้บริษัทเนี้ย
อา
อืมโอนให้บริษัทก็คือเงินก็ออกจากตัวเราอยู่ดี
อา
ค่ะ
บัญชีม้าแหละ อา
อ่าแล้วเสร็จตอนนี้ก็ พอ พอโอนไปห้าหมื่นอันนี้มันก็บอกว่าผมเขาก็บอกว่าเขาได้รับเรียบร้อยแล้ว
แล้วเอาเงินมาให้เราสิโอนคืนมาให้เราสิ
อ่าเราก็บอกว่าเอ่ออย่างนั้นค่ะเขาไอ้บริษัทมันก็ตอบมาว่า อ่าตอนนี้เราได้รับเงินค่า ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
งั้นเราขอถอน
อือฮึ
เขาบอกว่า จากเสียภาษีเสร็จ ขอค่าธรรมเนียมการถอน
เอาอีกแล้วครับมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะฮะ
ห้า ห้าหมื่นกว่า
ตอนนี้นักตุ๊กรู้เลยใช่ไหมว่าสงสัยหลอกแล้วเนี่ย
เรายอมนะ
ยอมอีก
ยอมโอนไปเลยห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าด้วยนะไม่ใช่ห้าหมื่นบาทนะ
ครับ
ห้าห้าหมื่นแรกค่าภาษีคราวนี้อีกรอบหนึ่งค่าธรรมเนียม
แล้ว ค่าถอนค่าธรรมเนียม
อ่ะค่าต่อไปมีคิดค่าอะไรอีกคะ
ตอนนี้หนัก ค่า ค่าป้องกันทรัพย์ของเราในการ ถอนแต่เขาจะให้ ถ้าโอนครั้งนี้เขาจะให้เราค่านี้คืนพร้อมทั้งเงิน เก้าพัน ดอลลาร์
เท่าไหร่รอบที่สามให้โอนอีกเท่าไหร่คะ
สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์
เป็นเงินไทยก็ตกประมาณสัก
เก้าหมื่นกว่า
เก้าหมื่นแล้วนัดตุ๊กโอนไหมคะ
ไม่โอน
อ๋อค่อนชั่ว
ตอนนี้ไม่ไหว
โอ
ไม่ไหว
้ อันนี้รู้เลยใช่ไหมว่าโดนหลอกแล้วคะ
ก็เริ่มรู้แต่ นั่งคิดแต่นี้ถ้าเรามีเงินนะเรายอมรับเรายอมรับเลยถ้ามีเงินเราเพราะว่าเขาเป็นครั้งสุดท้ายเรายอมฟาดเลย
อืม
เรายอมฟาดเลยเก้าหมื่น
เลยโดนเขาฟาดกลับมาเลย
ยัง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 ไม่โอนยังไม่รู้ว่าเขาฟาดไหม
อ่ะในที่สุดก็คือเสียไปเนี่ยเบ็ดเสร็จตั้งแต่เริ่มต้นจนค่าธรรมเนียมค่าภาษีหมดไปเงินเราอยู่กับเขาประมาณเท่าไหร่ครับคุณคุณคุณณตุ๊ก
ดีแล้วครับที่มีเท่านี้
แสน สองแสนสองแสนกว่าสามแสนเนี่ยเราสามเนี่ยสามสามแสน
สองแสนกว่าสามแสน แล้วตอนนี้เนี่ยลูกหลานญาติพี่น้องในบ้านทราบไหมฮะได้ปรึกษาใครบ้างไหมฮะ
ไม่รู้ เคยตอนได้ครั้งที่สองก็บอกให้ลูกสาวเพราะว่าเขาจะเป็นคน หมอเป็นหมอเป็นหมอดูอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกว่าแม่เลิกเล่นนะ
แล้วแล้วลูกสาวบอกไหมว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแม่
ไม่พูดแต่ว่าขอให้หยุดก็บอกขอให้หยุด
อ่า
เราก็ไม่เชื่อ
เอาละค่ะนี่ในที่สุดนะฮะ
แอบทำแอบเล่นด้วย
แอบเล่นแต่ตอนนี้ลูกสาวยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ไม่มีใครรู้ที่บ้านไม่มีใครรู้สักคน
ไม่มีใครรู้สักคนนะคะแจ้งความหรือยังคะน้าตุ๊กไปแจ้งความหรือยังคะ
ไม่ใช่แจ้งค่ะเพราะว่าเราเคยไปแจ้งเรื่องอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าต้องรออย่างนั้นรอ ทำอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เราก็เลยโทรไปที่กรุงไทยเพราะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทย
ครับ
เราช่วยอายัดเงินตรงนี้ได้ไหมเขาว่าต้องไปแจ้งความก่อนโอ้
อืม ค่ะ
เราก็เลย
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกรณีนี้นะท่านผู้ชมคะทางรายการได้ประสานงานนะฮะไปยังท่านพลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์คล้ายคลึงนะฮะท่านเป็นในส่วนของทางท่านรองผู้บัญชาการเป็นท่านผู้บังคับการนะฮะใน
ไม่ไป
ครับ
ส่วนของสอทหนึ่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะฮะสวัสดีค่ะท่านชัดคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะท่านชัดคะกรณีของน้าตุ๊กเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ปีใช่ไหมคะคุณนะคะ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบสี่ปีนะถูกชักชวนเล่นหุ้นทองคำนะคะแล้วก็ตัวของมิจฉาชีพใช้นะคะในมุกในเรื่องของการให้ลงทุนแล้วก็มีการโอนเงินให้ได้คืนจริงๆด้วยนะคะได้กำไรจริงๆนะจนกระทั่งท้ายสุดก็ลงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะได้ถอนคืนต้องจ่ายค่าภาษี
อืม
ค่าธรรมเนียมการโอน
นะฮะน้าตุ๊กก็โอนให้จ่ายค่าธรรมเนียมก็โอนให้จนสุดท้ายจะบอกจ่ายค่ารักษาระบบเงินของเราแต่ดีที่น้าตุ๊กเงินไม่มีละนะฮะอ่านะเงินหมดแล้วนะฮะไม่กล้าไปขอลูกหลานหรือเอาเงินที่อื่นมาแล้วนะฮะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นจริงแต่กรณีนี้น้าตุ๊กยังไม่ได้ไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ยังค่ะยัง
ยังท่านชัดอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับผมขออนุญาตพูดในภาพรวมเกี่ยวกับสถิติคดีในสองปีสามเดือนนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาหกห้าถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกหกเนี่ยคดีนี้นะครับประเภทนี้เป็นประเภทที่สี่ใน
ค่ะ
top five นั่นคือหลอกลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์
อือหือ
ความเสียหายของประชาชนเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสียประชาชนเสียหายแค่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ความเสียหายถ้าด้านการเงินถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่เสียหายถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาทในกรณีสองปีสามเดือนที่ผ่านมาเคสของน้าปุ๊กเนี่ยนะครับน้าปุ๊กครับขออนุญาตเรียนกับผู้เสียหายนะครับหมายวันนี้ผมอยากไปร่วมทางรายการสดด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าพอดีติดประชุมด่วน
อืม ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ครับในกรณีของน้าปุ๊กเนี่ยฮะอันดับต้นทุกกรณีผู้เสียหายถ้าเจอเกี่ยวกับประเภทคดีออนไลน์ทั้งหมดนะครับในไซเบอร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถโทรไปที่เบอร์ด่วนเลยนะครับทั้งประเทศนะครับโทรระงับบัญชี หรือว่าจะโทรเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความว่าท่านสะดวกโรงพักใดท่านโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งเร็วที่สุดหรือว่าศูนย์
ค่ะ
เอ โอ ซี นะครับเรียก Anti Online Scam Operation Center เนี่ยนะครับซึ่งตั้งเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนหกหกที่ผ่านมาที่ทางรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีและกระทรวงดีอีนะครับโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามีตำรวจไซเบอร์หลายส่วนตรงนั้นและหน่วยราชการหลายส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนั่งอยู่ที่
ค่ะ
เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเคสอย่างนี้ครับตอนนี้ครับขออนุญาตเรียนทางทาง
ณตุ๊กอ่า
รายการว่าพี่ตุ๊กด้วยนะครับเทรนตอนนี้เลยนะครับอายุหกสิบขึ้นเนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ อื ม
กราฟก็ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่ทั้งๆที่เราก็ฉีดวัคซีนไซเบอร์กันทุกวันนะครับแล้วรายการทุกรายการก็พยายามอบอกทุกกล่าวตลอดขณะนี้คดีออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยสองปีนะครับสามเดือนเนี่ยห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดสิบแปดเคสไอดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเสียหายไปแล้วทั้งหมด ในทุกสิบในสิบสี่ประเภทเลยนะฮะ ขณะนี้เสียหายแล้วหกหมื่นสองพันล้านบาท ถือว่าเยอะนะครับพี่ครับ
ค่ะ
ถือว่าเยอะครับทุกประเภทเลยคดีออนไลน์ในการหลอกลงทุนโดยเฉพาะผู้มีอายุก็จะโดนหลอกให้กลัวหลอกลงทุนหรือบางทีนะครับก็จะรู้เกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนรู้ที่อยู่นะครับในเกี่ยวกับเรื่องบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่เกษียณแล้วตอนนี้ก็เป็นเทรนในช่วงนี้เลยครับ
อืม ค่ะ ท่านชัดคะอย่างกรณีของณตุ๊กที่โอนเงินไปเนี่ยเป็นรูปแบบของบัญชีบริษัทเลยนะฮะไม่ใช่บัญชีบุคคลนะฮะเป็นบัญชีบริษัท
นี่ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
บัญบัญชีของบุคคล
เป็นบัญชีของบุคคลแต่ว่า
มี แต่แต่แต่เว็บที่เล่นเป็นบัญชีบริษัท
อ่า
เอาแต่เว็บที่เล่นเป็นบัญชีบริษัทเนี่ยบัญชี
บริษัท
นี่ฮะ
ไม่ซ้ำกันด้วยใช่ไหมฮะชื่อคน
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำกันเลยค่ะท่านผู้การ
มีมีมีธนาคารกรุงไทยธนาคารอาคารสงเคราะห์
อืม อ่า
ธนาคารเอ่อกรุงศรี
ค่ะ สลับบัญชีกันเลย
อืม
สลับบัญชีกัน
อะค่ะท่านชัดค่ะอืม
ก็ก็อย่างนี้ครับเอ่อไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือเอ่อหรือว่าเว็บเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ฮะอ่าตอนนี้เวลาเราจะคุยกับใครเนี่ยต้องให้เกิดเอ๊ะบ่อยๆผมบอกฮะถ้า Facebook ต้องมีการยืนยันตนเองหรือว่าติด
อืม
Meta Verify ซึ่งมีค่าธรรมเนียมกับ Facebook ส่วนที่สองเกี่ยวกับเพจก็ต้องทำยืนยันไปเราก็ต้องดูเพจนั้นเว็บนั้นมีความมั่นคงอย่างไรก่อนที่จะไปร่วมลงทุนเขาต้องพยายามศึกษาก่อนใจร้อนและมีนะครับโดยเฉพาะผู้มีอายุเนี่ยต้องพยายามปรึกษารอบข้างซึ่งประเภทอย่างเงี้ยมันมิจฉาชีพมันจะพยายามให้เราอยู่คนเดียวไม่ให้ปรึกษาใครทั้งนั้นอ่ะอันนี้จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกเคสและอีกส่วนหนึ่งขณะนี้เนี่ยยังเคยเรียนกับพี่พิธีกรนะครับว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้มาในรูปบัญชีม้าบุคคลอย่างเดียวมันมาในรูปบัญชีของเป็นรูปบริษัทหรือห้างส่วนซึ่งเปิดได้ประมาณปีเดียวนี้แหละ
อืม ค่ะ
ยังไม่มีการตรวจสอบงบงบดุล
ค่ะ
ก็มีการดำเนินการจับกุมไปแล้วประมาณสักห้าสิบบริษัทหรือห้างส่วน อันนี้ในแถวแรกเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แถวแรกจะเป็นบุคคลธรรมดาเป็นบัญชีม้า ปัจจุบันเริ่มหันไปเกี่ยวกับบริษัทม้าและห้างส่วนม้า ซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการกำชับในการเปิดธุรกิจ เกี่ยวกับห้างส่วนแล้วครับ
ค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวในกรณีของนัทตุ๊กนี้นะฮะทางรายการก็จะแนะนำนะให้ติดต่อไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
นะคะแล้วก็ฝากท่านชัดช่วยดูแลให้ด้วยนะคะเพราะสงสารนัทตุ๊กกันนะคะนะคะ
ใช่ครับ ครับครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็ ก็ครับครับก็ก็ขอบคุณครับยังไงถ้ามีอะไรก็ประสานได้ตลอดแล้วก็สำคัญจำเบอร์ด่วนนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งทั่วประเทศครับ
ค่ะได้ค่ะต้องขอบพระคุณนะท่านพลตำรวจตรีชัดปัณฑกาณฑ์คล้ายคลึงค่ะท่านผู้บังคับการสอทหนึ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหอาจารย์ฉัตรประพลมีโอกาสได้เงิน
ครับ มัน
คืน
คงยาก
เป็นอ่า
ไหมท่าน
นะฮะก็ยากในการที่จะได้มา
นะ
แต่ว่าเราต้องเริ่มต้นก่อนนะครับ คือไปแจ้งความนะครับ
ค่ะ
หรือตามเบอร์สายด่วนที่ท่านให้ไว้ตะกี้นี้นะครับ
ค่ะ
ทุกคดีต้องการแจ้งความ เพราะว่ามันจะได้เป็น record ทางทางราชการว่ามันมีคดีเกิดขึ้นนะครับกระบวนการเสียหายเป็นยังไง
บันทึกเอาไว้เลย อืม
ไม่งั้นก็ทางรัฐเขาก็ไม่ทราบเรื่องนะครับเรายิ่งเราเป็นการป้องปรามเพื่อให้คนอื่นเขาไม่โดนสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับนั่นคือเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ แล้วในกรณีบัญชีที่น้าตุ๊กโอนเงินไปที่เป็นชื่อบุคคลนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าติดต่อเขาได้เนี่ยค่ะเขาต้องเอาเงินมาคืนน้าตุ๊กไหมคะ
เป็นบัญชีเป็นชื่อบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าบุคคลนั้นเขา ติดต่อเขาได้เนี่ย เขาคงกลัวความผิดแล้วเอาเงินมาคืนแต่ทีนี้ว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการรับจ้างเปิดบัญชี
อืม
อย่างที่บอกว่าเป็นบัญชีม้า เป็นเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นจากบุคคลเป็นบริษัทม้าแล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
บุคคลเอ่ยบริษัทเอ่ยเนี่ย พวกเนี้ย มันเป็นตัวชื่อแฝงหมด หรือโดนหลอกให้เปิด
คือบางทีเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
อ่าฮะครับไม่
นะ
มัน มันไม่สามารถหาตัวตนจริงๆได้
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็แค่เป็นการแสดงความน่าเชื่อถือพอเราคุณ คุณป้าเห็นว่าเป็นบริษัทก็เกิดความรู้สึกโอเคเป็นบริษัทนะครับ แล้วก็โอนเงินให้ไป
ค่ะ
อันนี้ยิ่งลำบากใหญ่เลย เพราะว่าเจ้าของบัญชีเป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมครับอ่าเพราะ
อืมต้องไปสืบกันอีก
เพราะบริษัทมันก็มีกรรมการบริษัทแล้วไปเปิดกันยังไงนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะตรงนี้นะท่านผู้ชมคะเรื่องราวของน้าตุ๊กนี่ต้องบอกเลยนะน้าตุ๊กมาพูดตรงนี้เนี่ยใจน้าตุ๊กที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยน้าตุ๊กอยากจะบอกกับทุกๆคนยังไงบ้างน้าตุ๊กโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุด้วยกันเนี่ยค่ะ
เออจริงๆเราก็คิดว่านะการมีเพื่อนที่มาสมัครในเฟซเนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่เป็นพวกที่จะไม่จริงใจ
อือฮึ
ทั้งๆเรารู้แต่พอ เราพอคุยเขาเขาคุยดีคือไอ้เคสนี้เราหวังจะเที่ยว เราหวังจะเที่ยวเห็นเขาอยู่หลวงบางเรายังไม่เคยไป
ผูกใจเป็นเพื่อนกัน
เออเป็นเพื่อนกัน
อืม
แต่แต่พอมาเจออย่างนี้ก็ ไม่รู้จะทำไง
ไม่อยากเป็นเพื่อนกับใครแล้วนะนะตุ๊กบอกช่ว
ครับ
<laughs> ไม่ไม่ควรไม่ควรจะรับ
งนี้นะ
แต่ตอนนี้บางทีเราก็สงสารนะเวียเขามาสมัครเป็นเพื่อนอ่ะ เออเราก็คลิกไปแต่เราก็ตอบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็หายไปหลายคนโดยที่ไม่ติดต่ออะไรเลย
อืม
แต่คนนี้เขาจะขยัน
ค่ะเพราะเขาเป็นมิจฉาชีพ
อ่า
เขามีวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นอยู่นะฮะ
ใช่ อ่าเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับ การที่มาหลอกคุณป้าเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นการซื้อหุ้นในตลาดนะครับ จะบอกประชาชนว่าหุ้นเนี่ยนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับที่มีการซื้อขายกันเฉพาะหุ้นในตลาดก่อนนะครับ อ่า เดิมเคยมีประสบการณ์อยู่บ้างก็ไปเปิดบัญชีกับทางธนาคารนะครับ ธนาคารใหญ่ๆเนี่ยนะครับ สีเขียวสีเหลืองสีอะไรไปเปิด เขาเรียกว่าเปิดบัญชีโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ก็ต้องมีใบอนุญาตด้วย เขาจะแสดงให้เราเห็นเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมีแอปพลิเคชันหรืออาจจะมีเว็บไซต์ที่เขาแนะนำให้เราเนี่ยเป็นการการซื้อขายหุ้นนะครับ เอ่อ หรือว่าพนักงานของธนาคารเนี่ยเป็นคนแนะนำให้
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ใช่กระบวนการเหล่านี้ก็ นะครับ ต้องระวังไว้แล้วนะครับ อืม
อืมค่ะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะพี่น้องประชาชนใครที่ชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่ฝากบอกต่อๆกันไปโดยเฉพาะถ้ามีผู้สูงอายุผู้ใหญ่อยู่ในบ้านถามทุกวันเลยนะฮะวันนี้คุยกับใครบ้าง วันนี้เล่นไลน์กับใครบ้างไปรู้จักกันได้ยังไงขอดูมือถือหน่อยนะแม่หนูขอดูหน่อยวันนี้แม่ทักกับใครไปบ้าง
โอ้ยังกับถามลูกเลย
เอาเพื่อความปลอดภัยแม่เรานี่นะใช่ไหมใครจะไม่รักแม่ตัวเองก็ต้องโดนกลัวแม่ตัวเองโดนหลอกด้วยนะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณนะตุ๊กมากๆเลยนะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
นะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะช่วงหน้ามาช่วยเหลือกันต่อค่ะกรณีนะคะมีคนมาร้องเรียนค่ะเรื่องของโรงพยาบาลวินิจฉัยโรคผิดนะทำให้ญาติพี่น้องเขาเสียชีวิตติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนะฮะนั่งก่อนนั่งก่อน
บัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ